สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับขณะนี้ชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของสถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง ครับได้อยู่ที่บริเวณ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับซึ่งในวันนี้จะมีการจัดกิจกรรมโครงการ ต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษาหรือว่าโครงการสานฝันวัยใสนะครับเป็นความร่วมมือระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทยมูลนิธิรัฐบุรุษนะครับและก็หน่วยงานในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์และจังหวัดชัยภูมิ จัดพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษาสานฝันวัยใสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์และจังหวัดชัยภูมิจัดพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษาสานฝันวัยใสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการได้รู้จักดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าหลีกเลี่ยงอบายมุขหรือสิ่งมอมเมามีความภูมิใจในแผ่นดินเกิดร่วมกันทำประโยชน์ต่อแผ่นดินด้วยความรักความสามัคคีซึ่งมีนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิเข้าร่วมโครงการกว่า สองพัน คนในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยการประกวดบทกลอน การประกวดจัดบอร์ดนิทรรศการ การแข่งขันตอบปัญหา การสอบสัมภาษณ์นักเรียนเหล่า กิจกรรมของนักเรียนพยาบาล และการเดินแบบจากนักเรียนในสถาบันต่างๆ โดยมีพลตรีจตุรพัฒน์วงศรีเผือก รองเสนาธิการ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาฝ่ายพัฒนา เป็นประธานในพิธี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ถ่ายภาพครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุพิชยาสากุล มาจากโรงเรียนแก้งคอวิทยา กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม อนาคตอยากไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น อยากศึกษาที่มหาเอ่อ คณะเภสัชศาสตร์ แล้วก็อยากเป็นเภสัชค่ะ ก็อยากให้มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาอีกครั้งค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐาทาดวงตานะคะ เป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนชีลองวิทยานะคะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ ค่ะ วันนี้พานักเรียนนะคะมารับรางวัลโล่นะคะ ซึ่ง ให้นักเรียนนะคะเข้าส่งเข้าประกวดรายการการเขียนเรียงความระดับม.ปลายค่ะ
โครงการดีๆแบบนี้อีกไหมครับ
อยากให้มีมากๆค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา